Y a pas de raison. Y a pas de raison.
วันนี้มาถ่ายคอนเทนต์สงกรานต์ครับผมของ MeMindY Yellow
ต้องถ่ายแห้งก่อนค่ะ นี่กล้องพังนะคะ
ไม่โดน
ถ่ายไว้ค่ะ เย้ถ่ายแล้วมันถ่ายไว้
ถอดแว่นไปเลยไหม ถอดแว่นไหม หรือเราถอดแว่นไหมคะ ถอดแว่นไหมครับ อะไรอ่ะ
สวัสดีครับผม
นี่มาทำอะไร
วันนี้มาถ่ายคอนเทนต์สงกรานต์ครับผมของ MeMindY เย่ใช่ครับ เป็นตัวเปิดครับผมเพราะวันนี้แบบกิจราชกิจหลวงเยอะมากครับก็ต้องมาเปิดคนแรกนะฮะผมก็มาตั้งแต่ เช้าเลยนะครับ นี่มีอันนี้มีเขาเรียกว่ายิ้มแบบว่า มีความสุขอ้าปาก บอส กี่ขวบไม่รู้นะฮะได้ดีว่าเอาบัตรประชาชนแล้วก็ยิ้ม น่ารักน่ารักไงก็7 ขวบไปแต่ว่ายิ้มยังไงให้มีความสุขมีความ challenge อยู่ในการถ่ายเซตนี้นะ นะฮะผม เราก็เดบิวต์มาเป็น ดาราด้วยสิ <laughs> ใช่ทำได้ทุกอย่างฮะใช่สั่งมาเลยแต่ แค่ถ้ามี movement นิดนึงน่าจะดีนะใช่รูปนี้
อันนี้เบอร์ไหน
ฮะ ผมว่าผม yellow เขาเรียกว่า ไม่ ทุกคนนะ นี่ผมจะบอกให้นะ จริงๆอ่ะแบบแฟนๆ inter fan อาจจะเห็นว่าแบบใน ad อะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวอย่างเงี้ยมาเล่นสงกรานต์ใช่ไหมแต่จริง ๆ แล้ว เขาไม่ได้ใส่นะครับทุกคนเขาถอดเสื้อเล่นน้ำกัน
จะเห็นไหม
อ๋อเห็นแต่ว่าไม่ถอดอยู่แล้ว ใช่ เชิญชวนทุกคนนะครับ มาเที่ยวประเทศไทยเยอะๆนะครับผมมาเล่นน้ำสงกรานต์กันในช่วง festival นะฮะ บอกเลยว่าแจ๋ว
ถามหน่อยแกรีบปะ
รีบไหม
รีบไหม
หมายถึงรีบไปไหน
เออรีบไปไหนใส่เสื้อกลับด้าน
อ๋อ แหม แต่กลับด้านเอง รีบเลยนะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห ขึ้นได้แล้วมั้ง เออเอาสิ
เข้ามาถึงก็ถ่ายวอล์กเลย
ใช่ครับ สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้เวลาประมาณ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ ในเวลา 3:15 น.นะครับ อ๋อ
วันนี้เป็นเวลาตี 3:20 นาทีนะครับ วันนี้เป็นเวลาตี 3:25 นาทีนะครับ
ฮะชอบพี่
เฮ้ยจะได้
<laughs> จิ้นตั้งแต่เปิดมาถึงเลย <laughs> เอาวันนี้เราก็ มาทำ
ขอยินดีต้อนรับ หัวหน้าแก๊งมังกรม่วงของเราเฮ้ยกลับมาแล้วนี่
เฮ้ย ฟู <laughs> เราอยู่ช่วงเทศกาลเลยนะ <laughs> มีฟู่มีฟี่เสมอ
ใช่
พี่มันกลับมาอีกแล้วเหรอ
ฟูฟี่ฟูฟี่
ฟู่เป็นยังไงบ้างถ่ายก่อนพี่
ฟูสบายดีโอ้ยมาวันนี้ยาวๆนี้เป็นคอนเทนต์สงกรานต์นะครับผม
เฮ้ย ใช่ครับผม
พี่ๆของเราเนี่ยจะเป็นชุดไหนอะไรยังไง
ลอง
ก็เดี๋ยวรอดูได้เลยทุกคน
เดี๋ยวรอดูนะครับทุกคน
น้องอยู่ยังไงลูก
ทำดีๆเอาดีๆ ทำดีๆ
มาเด้ ยิงผม เป็นไรอ่ะ มันมีน้ำ เบียร์ ไม่สตูมันฟาวๆอ่ะ
โอ้โห
อ๋อเออบอกคุณใส่แว่นอยู่
นะครับทุกคนเสร็จแล้วก็วันนี้เราจะมาเป็น feel ผมว่าทุกคนน่าจะฟังจากแบบว่าคนที่หนึ่งคนที่สองพูดไปแล้วแหละว่ามาเป็นธีมอะไรเนาะก็ ของผมเป็นชุดสีน้ำเงินเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็น feel แบบประชาชนก่อนแล้วก็เล่นนิดนึง
ถ่ายบัตรประชาชนไง อันนี้บัตรประชาชนใครให้ยิ้มแบบยิ้มแฉ่งเลย
ยิ้มแฉ่งได้เลยเหรอ
เออ
นี้
ใส่ดอกไม้ใส่ดอกไม้
ก็ขอให้ประธานในพิธี สุขสมหวังพระคุ้มครอง
หนาวอะเตง
หนาวมากเลยครับ
เสร็จแล้วครับเมื่อกี้เป็นจริงๆคิดถึงเจอน้องไปเจอเพื่อนๆพี่น้องๆมานานมากแบบ
ใช่
หลังๆแบบไม่ค่อยได้เจอกันเลยอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็เหมือนวันรวมญาติต่อให้วันนี้ต่างคนต่างต้องรีบมารีบไปกันแต่ว่าแต่ก็เหมือน
แต่ก็ได้เจอกันแหละ
ได้เจอกันแวบๆแวมๆเกือบครบเหลือแค่ปลั๊กไฟวันนี้ที่ไม่ได้เจอคนเดียว
ใช่เดี๋ยวรอดู
เกือบครบแล้วใช่ก็เดี๋ยวรอดูคอนเทนต์ครับก็เท่ดี
ใช่ครับแล้วก็มันมี mood ที่แบบเหมือนสนุกด้วยแล้วก็มี
ใช่
mood แบบเท่ๆด้วยก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นสงกรานต์ที่มันครบรสดี
ถูกต้องก็เราชมครับไม่รู้ตอนนี้คลิปนี้ลงไปได้เห็นกันแล้วแหละว่าเท่หรือเปล่าจริงมีทั้งของที่เป็นของค่ายเนาะแล้วก็ของส่วนตัวที่เป็นแฟชั่น
ใช่ ใช่ส่วนตัวด้วยครับ
ใช่ก็ตั้งใจทำเพื่อทุกคนครับ happy
หวังว่าทุกคนจะชอบ
ครับก็ขอฝากเลยละกันเราสองคนในฐานะเราสองคนนี่แหละไม่ในฐานะใครหรอก
เราสองคนฟอร์ที
<laughs> ฟอร์ดพีทนี่แหละไม่ฐานะใครหรอกก็ขอให้พรนะครับปีใหม่ไทยนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญนะครับสุขสมหวังทุกประการงานเอ่ยนะครับทุกคน
ครับผมสุขีสุขขังกะละมังสุขโตครับผม
สุขไม่ต้องสุขขีสุขขังกะละมังซักผ้า
สุขีสุขขังกะละมังซักผ้านะทุกคนก็ขอทุกคนเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับตลอดเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับมีความสุขมากๆครับหลังจากนี้ก็น่าจะทำงานกันเต็มๆใช่ไหมครับงั้นก็ขอให้ทุกคนเนี่ย
ได้ ใช่เราก็ทำงานกันเต็มๆแล้ว
ก็ขอให้ทุกคนนะครับเจองานที่ไม่หนักมาก
ครับ
เจอแต่คนใจดี
ใช่
เจอแต่เรื่องดีๆตลอดทั้งปีกันเลยนะครับ
ใช่ต่อให้เจองานหนักขอให้เงินเยอะๆรวยๆเฮงๆครับ
ใช่ครับผมเฮงๆรวยๆนะครับ
สา
สา
ธุไปครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยามเช้าวันนี้มาทำอะไร
มาถ่ายคอนเทนต์สงกรานต์มาถ่ายภาพนิ่งสงกรานต์ก็จะมีแบบฮะ อันนี้คือชุดที่เราจะถ่ายนะคะทุกคน <laughs> อันนี้คือถ้านั่งปกติทั่วไปใครๆก็นั่งแบบนี้ ใช่ ไอ้ยะมาตั้งแต่แรกแล้วเขามาเซตฉาก
มาเซตฉากตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะ ครบ24 ชั่วโมงพอดี วันนี้เรามาถ่ายคอนเทนต์สงกรานต์
ถูกต้อง ก็จะมีทั้งสองลุคก็คือแบบแห้งแล้วก็แบบโดนสาดน้ำเล่นน้ำอะไรอย่างงี้ใช
ใช่ค่ะ แบบเปียกป๋อมแปม
่
หมดพลังแล้วปะ
สนุกสนานดีค่ะ
ถ่ายเสร็จแล้วเปล่า
ยังมีถ่ายมากกว่านี้อีก
เหลืออะไรเหลืออะไรบ้าง
ไม่แน่ใจ
ถ่ายไปกี่เซตแล้ว
ถ่ายไปหนึ่งเซตแล้วก็ถ่ายแบบ สวัสดีเมืองไทยที่นี่เมืองไทย Hello welcome คือ คิดว่าแฟนคลับก็อาจจะไม่เคยเห็นมุมนี้
ให้กำลังใจเขาแต่งหน้าอยู่ ยังไม่เสร็จครับ ยังไม่ได้เติมปากเลย เมาด่วน เราก็ต้องคอยให้กำลังใจนะครับผม
อันนี้มาตั้งแต่ตี 4ป่ะ
ที่สาม
ตี 3เอ้ามาพร้อมเลยดิ บอสก็มาตี 3
มาช่วยเขาเปิดลิฟต์ พี่บอสเปิดคนเดียวไม่ไหวไงเลยต้องให้ผมช่วย
ลิฟต์มันหนัก
ขาดน้องไปนี่พี่บอสแย่นะ พี่โดเหมือนแบบเหมือนอมบ๊วยอะ <laughs> เหมือนป่วยอยู่ตอนนี้
อันนั้นคือซนแล้วค่ะ อันนี้คือซนแล้วค่ะ ซนแล้ว อันนี้คือซนแล้ว
ถ่ายแห้งกันนะคะ
ต้องถ่ายแห้งก่อนค่ะ นี่กล้องพังนะคะ
ไม่โดน เดี๋ยวก็แห้งครับ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เราพร้อมจะไปยิงกันแล้ว
โอเคค่ะไม่ค่ะ
บ๊ายบายครับทุกคน นี่แน่ ก็เรามาดูเด็กซนกันดีกว่า คือเติมน้ำมานานมากแล้วใช่ไหม ไม่มีครับ ไม่เห็นถ่ายครึ่งตัว ข้างล่างได้
น้องคะเขายังถ่ายแห้งอยู่ค่ะเขายังถ่ายแห้งอยู่
เดี๋ยวก็แห้งแป๊บเดียว
ถ่ายไว้ค่ะเย้ถ่ายแล้วมันถ่ายไว้
อะไรนะคะ
ถ่ายไปกี่เซตแล้ว
ถ่ายไป2เซตแล้ว แต่ว่าเป็น2เซตที่ แห้งเปียกแห้งเปียกเปียกแห้งแห้งเปียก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 ออกไป
คือเหงาอ่ะเออคือเป็นเด็กเหงาไม่คือเขาเปียกแล้วไง
มันหันมามองหน้าผมผมกลัวเลย เดี๋ยวมันล็อกคอผมแล้วให้พี่ต่อย เดี๋ยวเราคุยงานเสร็จก่อน
เนี่ยเขาคุยเสร็จแล้ว
มันหันมามองหน้าคืออะไรอะ
โดนหน้า
เดี๋ยวแกล้งพี่พีทได้เพราะพี่พีทไม่ทำโอ้ my god แต่ฟอร์ดไม่แน่
ดูเขาหันมาแล้ว
ตะกำบอกตะกำบอก ดูพี่ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เป๊ะด้วย อันนี้ต้องอยู่ข้างใน
<laughs>
เสร็จแล
โยโย้โยโย
วเป็นไงบ้าง
สนุกดีครับเหมือนเราได้ ที่สงกรานต์มาก่อน
อืม
แล้วก็เหมือนได้เล่นสงกรานต์กันก่อนก็รู้สึกสนุกครับทุกคนเป็นไงบ้าง หลุดไปแล้ว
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 สตีหลุดไปแล้ว
หนึ่งสองสามปิ้งออกมา <laughs> สนุกมากเลยครับผมเหมือนเล่นสงกรานต์มาเลย เย็นเจี๊ยบเลยน้ำเย็นมากเลยทุกคนใช่ใช่น้ำเย็นมากๆเลยยังเหงาเลยเนี่ยฟังเหนียวออกมาแล้ว
ใช่ เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอดูพวกเราจะเป็นยังไงกันบ้าง
เออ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  หรือเราจะถอดแว่นไปเลยไหม ถอดแว่นไหม หรือเราถอดแว่นไหมคะ ถอดแว่นไหมครับ บอลเดี๋ยวถอดแว่นออกเลยก็ได้ ถอดแว่นออกเลยก็ได้ เป็นไงบ้างเราเจอกันอีกทีคือเปียกแล้ว
ตอนนี้หนาวครับ เพราะว่า เราเปียกสาดเนี่ยสาดนี่เนี่ย
เออ
เรียกได้ว่าทุกคนชุ่มฉ่ำกันหมดครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามรับรองว่ารูปเนี่ย
เออ
เย็นแน่นอนคือสงกรานต์นี้ดับร้อนด้วยน้ำที่พวกเราเนี่ยโดนสาดนะครับ
เรียกว่าฉ่ำ
เย็นแน่นอน ฉ่ำยิ่งกว่าฉ่ำ
ฉ่ำมาก
คือทุกอณูของร่างกายตอนนี้คือมีแต่ ความเปียกกับน้ำครับคือตอนนี้ร่างกายเป็นของเหลวไปแล้ว
อืม ไอ จริงๆวันเนี้ยเขาถ่ายกัน50เซตนะ เออบอสมาตั้งแต่ตี 3
โอ้โห
เออ
แล้วผมเสร็จตี 3อีกทีหนึ่ง
เออของอีกวันหนึ่ง
ครบ1วันพอดี
24 ชั่วโมงสุด
ใช่ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ให้กับทุกคนนะครับ รับรองว่าสงกรานต์นี้คุ้มแน่นอนครับ พวกเราหนาวมากตอนนี้
ๆ
สตูไม่ต้องเปิดแอร์แล้ว
เออ อืม
Y a pas de raison. Y a pas de raison.